โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่ย อ ไม่ได้กิจกรรมวิ่งกับระเบิดเหรอแบทเทิลบอมไม่ใช่เหรอ โอเค
แล้วก็คิดว่าจะมาเที่ยวเฉยๆสุดท้ายแล้ว
จัดเพชรจ้าดูได้จากหลังบ้านนะครับ
อะไรเนี่ย
อีกรอบอีกรอบขอแก้มือก่อน
เป็นครั้งแรกของหนูที่อุ้มเอ๋อและหนูก็อุ้มเขาเอ๋อด้วย
หาเม ดูไว้
หนูจะไม่มีความมั่นใจในการอุ้มเลย อยู่ ท่าไหนวะเนี่ย
195
หนูจะไม่มีความมั่นใจในการอุ้มเอ๋อเลย
ไม่รู้หนูจะเป็นไรเล่นเดี๋ยวคนก็ตายกันหมด
เล็งได้น้อง
จะไปดูคนอื่นนะ
อะไรคือแข่งขันวิ่งไล่จับ
เล่นด้วยคน เราไปเล่นในตรงนี้
ไหนอ่ะ
อ๋อมันต้อง
พี่มิ้นดึงของกูไปเลยไม่พี่มิ้นดึงไปเลยปะ
ไปยังไง
ไม่พี่
เนี่ยกดที่ลิงก์เข้าไป
ไปเล่นไป
กดที่ลิงก์เข้าไปมันเป็นระ
เฮ้ย แล้ววิ่งยังไงอ่ะ
คนตัวนี้คนนี้ลงมาเร็ว
แล้วไงต่อ
โอ้ตาไก่ตาสมมติพี่มิเคียวถือระเบิดพี่มิเคียวต้องเอาระเบิดไปยัดคนอื่น
อ๋อ
ถ้าพี่เคียวไม่มีระเบิดมันปากได้
แล้วมันใช้เวทมนต์ได้ไหม
แต่ไม่ได้ยอมใจไปหลัง
ใช่พี่ใช่ใช่พี่ ผมเอาไปขายได้
เล่นมาฉายโดนยึดอีกโดนยึดอีกอย่าเล่นน้อง
อันนี้เป็นกิจกรรมวิ่งไล่จับเดี๋ยวจะมีระเบิดลงมาแล้วก็ห้ามถือระเบิดพอถือระเบิดแล้วก็จะตู้มแล้วเราก็จะตายเราก็จะตกรอบ น่าจะใครเหลือคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะ
กูแต่งตัวเหมือนโรคจิต
โอ้ยทำไมเขาถอดเสื้อกันหมดเลยอ่ะ พี่ไม่เกี่ยวจะจำใจเอิ่มเหนียวจีบวี
ไหนอ่ะ
FC ครับ FC ครับ
ขอบคุณนะ
อ้าวเอาไหมไม่เกี่ยวเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาดูขโมยไม่เอาคนอื่นเลย
พี่ไม่เกี่ยวปากกดที่ปาก
เอาไหมไม่เกี่ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้คนอื่นเลย ว้า
เอาไหมไม่เกี่ยวโอ้ย
พี่ไม่เกี่ยววิ่งอย่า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 
ลงไปก่อนหนึ่งลงไปเลยหนึ่ง ไปฆ่าเขาไปฆ่าเขา
สกัดดาวรุ่ง
โอ้โหยัดจะพวกกันเองดูดิ
ยัดพวกเดียวกันทำไม
หนูไม่รู้นี่นะ
ไอ้นี่มันได้เล่น
บ๊ายบายครับพี่บู
สีขาวมา
อะไรพี่ อะไรนะ
เขาขึ้นไปยังไงอ่ะ
อะไรนะ
นู่นอ่ะเขาขึ้นไปอ่ะ
ต้องปีนตรงโน้นตรงจิ้มปีน นี่ไง
โอ้ยมันมา
เอ้ยเขายัดคนอื่นเขายัดคนอื่นแล้ว
ได้แล้ว
พี่ไม่เขียวไม่ออกมาอีเมล
ได้ เสื้อขาวชุดขาว
พี่แอนกำลัง
พี่เขาลงแล้วพี่
อะไร ลงให้อีกทีนึง
ไม่เขียวไม่เขียว ไม่นะ
เอ้า
เอาน้องไม่ได้ เย็นช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยวเหรอ
พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วนี่แหละคนข้างล่าง เอาสักคนหนึ่งลงให้เพื่อนหน่อย
โอเค
อ๋อฮะ
โอ้ย
มาแล้วลงให้แล้วแหละเห็นปะ ได้ปะสวยแหละน้อง
หนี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 
โอ้โหก็อันตราย
คนนี้คนนี้
นี่แหละ
อ้าฮะ
ข้างหน้าเรา หนูไม่ต้องกลัวเพื่อนเราเยอะเล่นใจเย็นๆอีก10 วิอีก10 วิค่อยยัดคนอื่นยาเพิ่ง
นั่นเจ๋
มันเสี่ยงค่ะต้องพักประมาณ10 กว่านาทีอ่ะแล้วค่อยยัด เอ้ยสวยอยู่โอเค
วิ่ง
เวลาสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลก
อ้าวเขามาเขามาเขามา
ๆยากยากค่ะยากยากน้อง บอมเบอร์พี่มันตัวตึงอะน้อง
ไม่เขียววิ่ง
สวยอย่าใกล้ระวัง รอบให้เกียวชนะนะรอบนี้ สวยแหละสวยสวยมากน้อง
โอ้ย
โอเค หนูพี่ล้มไปแล้ว เกลเกล สวยมากเกลสวยมากรีบวิ่งออกมาเกลเกลเกลรีบวิ่งออกไปได้รอดไหม สวยสวยสวยรีบวิ่งออกมารีบวิ่งออกมา ผมก็กลัว อุ้ยโอเค bye bye
อ๋อ มันขึ้นไม่ได้
ไปครับไปครับ
เกล มิเกล เรียกอะไรเรียกอะไรมิเกลเรียกอะไร
หนึ่ง
สนุกไหมมิเกล
ดื้อ
ไม่ไหว
อะไรนะ
154
154โอเค
ทำไม
มีของขวัญจะให้
ของขวัญ ของขวัญอะไรให้หนูทำไม
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เขาให้อาหารหนูอ่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อร่อยอร่อยนะเก็บไว้กิน
รู้อาหารหมาเนี่ยเลย
ฮัลโหลเฮีย ชนะชนะชนะ
จอยบอยมาครบยังครับจอยบอยมาครบยังครับ อุ้ยกูอยาก
ตำรวจครับ
จอยบอยมาครบยังครับ
ไหน
เอา
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะ
เอาท่านนี้ก่อนก็ได้ครับ
ตอนเราจะรู้ไหมครับ
คือเรื่องที่ผมเรียกจอยบอยมาคุยเนี่ยคือ เอ้ย
ไม่มีหรอคุณตำรวจ
โอเคสุดยอด
โอเคครับจบครับเย่เอ้ย
โอ้โห
คือเรื่องที่ผมจะมาคุยเนี่ยคือผมจะมาขอจบครับ
ขยับไม่ได้อะ ขยับไม่ได้เหมือนเมื่อวานอะ
เพราะว่าอุ้มเอ๋อก็ครบ3 คนแล้วพวกผมก็
เนี่ยงั้น
เราไม่ให้นายจบนายให้อาหารหมาเรา
เฮ้ย มิเกลเบีย อาหารนี้มันอร่อยนะเก็บไว้กินกับซีเรียล
ถ้านายอยากจบนะก็อาหารคุยไปแล้วก็กินให้เราดู
โอ้โห
นายกระเป๋า
เป็นหนูหนูทำแล้วนะเป็นหนูหนูทำแล้วนะ
เฮ้ยลิสใจเย็น
นายกระเป๋า
ใจเย็น หนึ่งครับ หนึ่งครับหนึ่ง
เป็นหนูหนูทำแล้วนะ
เลย
กินโชว์ด้วยเป็นหนูอ่ะ แล้วถ่ายลงทวิตให้
แล้วก็ร้องเอ็งเอ็ง
ใช่ใช่โอ้ยชอบท่าร้องไว้
เก็บไว้เก็บไว้
นาย
มันกินไงอ่ะ
กินเข้าไปแล้วก็ร้องเองเอง
ว่า
พี่ไม่ใช่หมาไง
ทำไมมิเกลเลือดเต็มตัวเลยอ่ะ
มานี่
ดี
นายก็กินให้เราดู
ตายตายตายหมดเลยโดนชนตาย
เฮ้ยรถหลุดว่ะจอยบอยรถหลุดว่ะ
ถอดล้อถอดล้อถอดล้อต้องถอดล้อละ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ
เออต้องเอาไปถอดล้อละถอดล้อเป็นสีอะไรเงี้ย เอาล้อมาไปถอด
ขอบคุณ50ดวงค่ะ
มิเกลมาแล้วมิเกลมาแล้ว
กินยัง
บอสจอยบอย
กินให้ดูละ
มิเกลบอส
เกลเห็นนายกไหม
โอเคยัง
ร้องเองเองด้วย
เอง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 
กูจะเลื่อยเนี่ย
จบได้
ไอ้เกลเห็นนายกไหม
โคตรโหดเลยอ่ะ
เกลรู้ไหมว่าพี่มีหลานตั้ง18คนแล้วพี่รู้สึกเสียหน้ามาเลยที่พี่ต้องมาร้องเองเก่ง
นี่ไงมาละ
เกล